สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Merry Christmas Post นะคะ ก็เปิด Canva ขึ้นมาแล้วก็search หา template Merry Christmas เลยค่ะ จากนั้นก็เลือก template ที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราจะทำลงเพจของเราเอง แล้วก็ลงเพจของลูกค้าด้วยนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเนาะเราก็จะมาลบ element ของเขากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ element ที่เราชอบเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีของแบรนด์ Identity เรานะคะ จากนั้นเราก็สามารถไปที่ Element แล้วก็search คำว่า Christmas ได้เลย เขาก็จะขึ้น Element มาให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ตกแต่งตามใจชอบเนาะ ถัดมานะคะจะเป็นของลูกค้านะคะ Nail Salon เนาะ เราก็จะทำการเปลี่ยนรูปเป็นรูปงานของทางร้านเนาะ จากนั้นเราก็ใส่คำว่า Merry Christmas เข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยน background ให้เป็น background ภาพเคลื่อนไหวนะคะ โดยที่ที่วิดีโอแล้วก็ค้นหาคำว่า background แบบ snowing ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ export มาได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนดีไซน์ของเรานะคะ ให้เป็น size story นะคะ เพื่อที่สามารถโพสต์เป็น story ได้ด้วยนะคะ อันนี้จะทำได้ในแค่ Canva Pro เท่านั้นนะคะ ก็จะไปที่เมนูด้านบนนะคะ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมซ้อนๆกันเนาะ ทีนี้เราก็คลิกมาแล้วก็เลือก size Your Story ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จัดองค์ประกอบให้เรียบร้อย Export ออกมาเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ Merry Christmas ค่ะ